สวัสดีครับผมแมงทัพภู ชาแนล นะฮะบรรยากาศงานกีฬาวันนี้นะครับเนาะเป็นไปอย่างคึกคืนมากเลยนะฮะเนาะ ไปดูกันเลยนะครับกีฬาสีวันนี้นะครับมีสีเขียวสีแดงนะฮะเนาะ นี่นะครับทุกคนก็คึกคืนนะครับหน้าคุ้นตากันนะฮะเนาะ อ่านะให้ดูกันเลยนะ อ่ามีหลายๆคนมานะฮะ นี่เครื่องปั่นไฟนะฮะ ลุงหวางก็มาด้วยนะฮะสีแดงนะลุงหวางน่าจะเป็นสีแดง ดีเดย์ก็มีนะฮะ นี่นะครับ ปาดกับ กับข้าวของปลาเพียบพร้อมหมดเลยนะฮะ อันนี้เตรียมน้ำนะครับอุปกรณ์น้ำ น้ำนะฮะ น้ำแข็งนะครับขายน้ำขายน้ำแข็ง
จะแพ้ก่อน
ลุงวางสีอะไร
สีแดง
โอ้สีแดงเหรอฮะ
เออทัพพูว่าสีอะไรล่ะ
สีนี่นะ
โอ้สีแดงเหมือนกัน
อืมนะฮะนะ
แล้วขี่รถอะไรมาว่าจะไปเปลี่ยน
เดินมา
โอ้
จักรยานไฟฟ้า
แล้วไหนล่ะจักรยานไฟฟ้า
เปลี่ยนอะไรอ่ะ
ขอยืมหน่อย จะไปเปลี่ยนกางเกง
อ๋อจะเปลี่ยนกางเกงนะฮะเปลี่ยนทำไมอ่ะ
เออไปเปลี่ยน ก็อันนี้มันมันมันยาก
ฮะ
มันยากต้องไปใส่กางเกง วอร์ม
เหมือนกันได้ลุงหวาง
ได้มันนี่ไง
วันนี้จะเล่นกีฬาอะไร
ทุกประเภท
ฮะ
ทุกประเภท
ทุกประเภทนะฮะมีรางวัลใช่ไหม
เออ ก็อันนี้ยังไม่ทราบเลย
นะฮะ
ก็คงก็คงจะมีเลย
อ๋อ
มี เออ ก็มีรางวัล
อะไรนะ
เออรางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศ
อย่านะฮะ
ครบหมด เออ
ดูจอดรถ อ่า นี่นะครับแม่ผู้ใหญ่ก็สีเขียวนะครับหัวหน้าทีมนะฮะสีเขียวนะฮะ อ่านี่ฮะ โอ้ก็หลายๆคนนะขึ้นคืนกันนะ ครูก็ใส่เหรียญทองนะฮะ บรรยากาศนะฮะ เอฟ ซี คืนนะครับอยู่ที่ไร่ภูหลวงนะฮะวันนี้นะ ปิดเหรอ ทำไมปิดเสียงก่อนนะ ต้นอ้อนะฮะเนาะ หลายๆ ไม่ติดนะฮะแล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆนะ เอฟ ซี เนาะ มืดเลยนะ จะมีรางวัลนะฮะเนาะ กระเป๋า สะพาย นะ
Hello test hello test one two นะครับนะครับสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับประชาชนนะครับโดยทั่วไปนะครับ ครับผมนะฮะผมนะในฐานะประธานใหญ่
หลายๆรางวัลนะฮะ
อ้าวนะครับวันนี้นะครับก็ได้พบกับนะครับช่อง ก็ได้ยินกับ
กระเป๋านี่นะครับรางวัลนะฮะเนาะ
ช่องอะไรครับเนี่ย อะไรนะ นะครับวันนี้นะครับ สนับสนุนโดยช่องนะครับฮันนี่กกอกนะครับและแม่ก้อมนะครับและยังมีช่องแอนชาแฟมิลี่นะครับและช่องนะครับหมอรำคู่ขวัญนะครับต้นอ้อ อีหยังอ่ะ ฮะ โอ้โหหยาดเยอะหยาดย้อยนะฮะ นะครับช่องหยาดเพชรกกอกและช่องนะครับนัทชาแนลก๋วยเตี๋ยวเป็ด อ๋อพี่นัทชาแนลพอนะเอาเราไม่มาหมดขายของมั้งเหรอ มาหมดขายของด้วยไง นะครับเออเผื่อใครก็เดินมาผ่าแบบหิวๆอะไรแบบนี้ไงจะได้แวะนะครับไม่รู้ใครหลงมาฟัดเลยนะ ครับผมนะและยังมีอีกนะครับหลายๆช่องไม่ว่าจะเป็นช่องสามนอนะครับและช่องคู่หูลีอา
ตอนนี้น้ำแข็งมาส่อง
นะครับและนะครับอีกหลายๆช่องนะครับที่ทยอยกำลังเดินมาวันนี้ถือว่าเป็นวันมงคลฤกษ์นะครับที่พวกเรานะครับได้ นะครับทำการลำนะครับต่อนะครับเพื่อแสดงความเคารพนะครับบูชากราบไหว้
นะฮะ แรงๆนะฮะเสีย
นะครับองค์ปู่ปริจิตตะนะครับวันนี้เขาบอกว่าผมมาเนี่ยผมเจอเขาบอกว่าวันนี้แดนเซอร์ของเราเนี่ยเต็มที่เชียร์ลีดเดอร์เราเต็มถัง นะฮะโอ้โห อ่ะเฮเลยฮะฮะเฮ้ย ไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเราไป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 
อ่าไม่สะดุดแล้วฮะไม่มีปัญหาแล้วนะฮะ
ไหน
เอฟ ซี นะ เสียงหายนะฮะ ก็เครื่องเสียงนะครับ
โอ้ยนะครับเสียงมาแล้วฮะนะครับผมเนื่องจากว่าไฟฟ้าเนี่ยผมดูดมาหมดเป็นผู้ชายที่ร้อนแรงนะ เจ้า
อ่า
นะครับวันนี้วันนี้นะครับเป็นวันมงคลนะวันนี้ผมมาสร้างสีสันนะครับให้กับนะครับพี่น้องชาวบ้านกกอกนะครับโดยมีนะครับท่านพ่อผู้ใหญ่นะครับของเรานะฮะเพิ่งกิ๊กไปนะฮะ
บ่ไหว อยากสิ
เอียงน้อ
อยาก จีบทำความรู้
เจ้
มาสาวสวยคนหนึ่งนะ
ใจ มาเป็นคนรู้ใจ ย้อนคนบ่เคยฮักไผถ้าเจ้าเห็นใจอ้ายก็คงดี
ยาวไป
หวังว่าน้องคงบ่มี
นะ โอ้ยภาษาบ้านใหญ่วะเนี่ยโอ้ยคือเป็นแต่นาฮักนาฮักโอ้โห นะครับ ฮะ
หลงฮักเจ้า
โอ้โหนะครับพูดถึงส้มตำนะครับส้มตำนะใครอยากจะกินส้มตำส้มตำนะฮะส้มตำของเราเนี่ยนะ
ครั้งแรกที่เห็น
อ๋อด้านนู้นเลยนะส้มตำนะฮะถ้าใครอยากจะชิมลิ้มลองความแซ่บนัว
รางวัลนะรางวัลนะเอฟ ซีก็ขอบคุณนะ เอฟซี เนาะ
นะครับก็นะครับที่ต้นไม้เลยฮะนะฮะ สถานที่วันนี้นะครับเราเหมานะครับทั้งภูเขาเลย เย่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 
ก็เป็นบรรยากาศนะครับของกีฬาสีวันนี้มีสีแดง
เย่ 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 โอ้โห นะครับเพลงเนี่ยมันยั่วใจจริง
ก็ฝากไว้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ๆครับผมนะฮะ
อ่านะครับ
เอ๊ะเราเปิด